สวัสดีครับ ก็เป็นไปตามนะครับแผนที่ทางเครือข่ายนะครับ เครือข่าย rakphato นะครับ ก็ได้จัดเวทีนะครับ ครบทั้งสี่ตำบลนะครับ ในอำเภอพะโต๊ะ เราจัดเวทีเพื่อให้ความรู้นะฮะความเข้าใจต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่แลนด์บริดจ์นะฮะ ก็จากเวทีที่ผ่านมานะฮะ เราก็ได้ แนวร่วมนะฮะ ได้วิทยากร ที่มีประสบการณ์นะฮะมาถ่ายทอด ให้ความรู้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ อยากจะประชาสัมพันธ์นะฮะเชิญชวนให้พี่น้องในพื้นที่ จังหวัดชุมพรนะครับ ระนองนะฮะโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นพื้นที่ แลนด์บริดจ์ชุมพรระนองนะฮะและพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะ ทั้งจังหวัดภาคใต้นะครับ มาร่วมรับฟังนะฮะสัมมนาแลกเปลี่ยน ความรู้นะฮะเป็นเวทีชำแหละนะฮะ แลนด์บริดจ์นะฮะในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ อบต.พะโต๊ะนะครับ เวทีนี้เราได้เชิญวิทยากรผู้ที่มีประสบการณ์ตรงนะครับ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญความรู้ความสามารถมาพูดคุยเรื่องแลนด์บริดจ์ใครได้ใครเสียจากประสบการณ์ที่ผ่านมา รวมถึง กฎหมายฉบับใหม่ที่ทางรัฐบาลมีความพยายามผลักดันให้เกิดขึ้นคือพรบแลนด์บริดจ์นะครับหรือพรบ เอส อี ซี ซึ่งพรบนี้จะทำให้เกิดผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วทั้งภาคใต้นะฮะเกิดจากความพยายามของรัฐบาลที่จะผลักดันพื้นที่ภาคใต้ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม พยายามเปลี่ยนเมืองเรานะฮะ ให้เป็นไปตามแบบแผนที่นักการเมืองต้องการซึ่งเรานะฮะในนาม ภาคี กลุ่ม rakphato นะฮะเราไม่ยินเราไม่ยินดีนะครับเพราะมันเปลี่ยนวิถีชีวิตชุมชน ของคนในพื้นที่เปลี่ยนชีวิตวิถีชุมชนของคนทั้งภาคใต้ ผมอยากเรียกร้องนะฮะแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ภาคใต้มาร่วม รับฟังเรียนรู้นะครับและวิธีดำเนินการที่จะยื่นเรื่องคัดค้านเพื่อให้ประสบผลสำเร็จต่อไปขอบคุณครับ